ออกจากลอนดอนเหินฟ้าข้ามน้ำข้ามทะเลตรงดิ่งไปกรุงนิวยอร์กด้วยนกยักษ์โบอิ้ง707ของสายการบินแอร์อินเดียถึงสนามบินเคนเนดีราวบ่าย 3:30 เห็นจะได้ พอเครื่องบินจอดสงบนิ่งที่ท่าอากาศยานก็มีงวงใหญ่ๆยึดจากตัวตึกมาจับตรงประตูด้านหน้าให้คนโดยสารเดินเข้างวงไปโผล่ยังห้องทำงานของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองพอดีไม่มีใครสามารถเล็ดลอดไปทางอื่นได้ ผมต่อคิวในช่องซึ่งมีป้ายเขียนบอกไว้ว่าสำหรับคนต่างชาติแล้วค่อยๆขยับเข้าไปทีละน้อยจนยืนประจันหน้ากับพนักงานตรวจคนเข้าเมืองผมส่งหนังสือเดินทางและใบฉีดยาให้เขาเปิดดูชื่อแล้วนำไปตรวจสอบกับสมุดลับเฉพาะตรงตัวอักษร P ซึ่งเป็นสมุดนามสกุลของผมอยู่ครู่หนึ่งก็เงยหน้าขึ้นมองผมแล้วถาม จะอยู่ในอเมริกานานเท่าไหร่ครับเดือนหนึ่ง เขาจดอะไรยุกยิกลงในแผ่นกระดาษแล้วนำมาติดไว้ที่พาสปอร์ตต่อจากนั้นก็บันทึกอักษรย่อและตัวเลขลงบนกระดาษอีกแผ่นหนึ่งไปมอบให้เจ้าหน้าที่ศุลกากร เชิญทางโน้นเขาชี้ห้องถัดไปผมเข้าไปในนั้นก็พบกระเป๋าเดินทางรออยู่ก่อนแล้วจึงคว้ามันเดินตามแขกอินเดียคนหนึ่งไปยังประตูห้องทำงานศุลกากรชายร่างใหญ่ในเครื่องแบบรับเอกสารจากมือผมแล้วอ่านข้อความที่พนักงานตรวจคนเข้าเมืองบันทึกไว้แล้วมองหน้าผมนิดหนึ่งก่อนผายมือให้ไปทางด้านซ้ายซึ่งไม่มีใครสักคนอยู่บริเวณนั้นผมตีหน้าเลิกลักไม่ยอมก้าวขาจนเจ้าหน้าที่ผู้นั้นบอกว่า ไม่ต้องตรวจกระเป๋า นั่นแหละผมจึงเดินตัวปลิวออกจากห้องผ่านประตูเล็กทางด้านหลังพร้อมทั้งคิดในใจว่า ยศโปลิสเมเยอร์ที่ลงไว้ในพาสปอร์ตมันดีอย่างนี้นี่เองแต่แล้วก็ต้องสะดุ้งเฮือกเมื่อนึกขึ้นได้ว่าป่านนี้แม่ตุ๊กหลานสาวและพ่อโย่งสามีซึ่งมาทำปริญญาโททางสถาปัตย์คงรอรับผมที่ประตูทางออกผู้โดยสารทั่วไปซึ่งผมไม่รู้อยู่ตรงไหนซะด้วยสิเพราะพนักงานศุลกากรให้ผมออกช่องทางพิเศษ ไม่รู้จะทำยังไงดีจึงวางกระเป๋าใบใหญ่ลงบนทางเดินเท้ายืนดูรถ8ประตูชนิดสเตชันวากอนซึ่งเป็นรถลิมูซีนใช้รับส่งผู้โดยสารจากสนามบินเข้าเมืองพร้อมทั้งคิดว่าถ้าไม่พบหลานสาวก็เห็นต้องนั่งรถชนิดนี้ตรงดิ่งไปบ้านพักเลยทีเดียวเพราะมี address เรียบร้อยแล้วกำลังตัดสินใจอยู่นี้ก็พอดีเลยไปเห็นคนโดยสารกลุ่มใหญ่ซึ่งจำได้ว่ามาเรือบินลำเดียวกันก็เลิกกำลังออกจากประตูท่าอากาศยานห่างจากที่ผมยืนอยู่ราวๆ50 เมตรจึงเดาว่ายายตุ๊กและตาโย่งควรรออยู่ที่นั่นมือเร็วเท่าความคิดคว้ากระเป๋าทะเลอทะล่าเดินไปที่นั่นแต่ใจหายวูบเมื่อผ่านประตูเพราะเห็นแต่ฝรั่งหัวแดงและนิโกหัวดำผมจึงตรงรีบไปยังห้องเช็คตั๋วของสายการบินแอร์อินเดียเพื่อฝากกระเป๋าเดินทางไว้ชั่วคราวขณะเดินหาหลานสาว พันตำรวจตรีประชาใช่ไหมครับเสียงห้าวๆทักทางด้านหลังผมหันควับก็พบใบหน้าเด็กหนุ่มรูปร่างค่อนข้างเตี้ยตัวกลมดิกก็รู้สึกกำลังใจดีขึ้นเป็นกอง ใช่ผมเอง คุณออกทางไหนไม่พบตุ๊กกับโย่งเหรอครับเขาถามอีกผมยิ้มขอให้ผมออกประตูทางด้านข้างโน้นทำไมอย่างนั้นไม่รู้แฮะตุ๊กรอรับอยู่ข้างบนโน่นเดี๋ยวไปตามให้ครับเดี๋ยวก่อนผมดึงไว้คุณเป็นใครกันนะเรียกผมว่าออดก็แล้วกันมาทำอะไรที่นี่เรียนหนังสือครับรู้จักตุ๊กมานานแล้วเหรอโย่งกับผมเป็นเพื่อนกันครับ กล่าวจบเขาก็พลาไปเพียงครู่เดียวก็กลับมาพร้อมหลานสาวและหลานเขยกับชายไทยอีกคนหนึ่งซึ่งแนะนำตัวเองว่าเป็นเพื่อนตาโย่งชื่อมานะแต่ผมเรียกเขาว่าคุณแว่นเพราะใส่แว่นตาหนาเตอะ ตุ๊กและโย่งยกมือไหว้พร้อมทักทายผมยังเป็นกันเองคุณอาผอมลงเยตุ๊กว่าเขานั่นผมยิ้มงั้นเหรอแต่หนูสวยขึ้นยอตุ๊กอีกแล้วจริงๆไม่รู้แต่โย่งทำยังไงเธออายมวนต้วนแล้วรีบเปลี่ยนเรื่องมีที่พักหรือยังคะก็บ้านหนูไงเล่าตกลงค่ะตุ๊กเพิ่งย้ายไปอยู่ใหม่ๆเราพากันออกจากท่าอากาศยานไปขึ้นรถมัสแตงของคุณออดแล้วตรงดิ่งไปยังที่พักคุณโยงซึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์ตั้งอยู่ริมถนนสไนเดอร์ในเมืองบรุกลิน หลังพักผ่อนดูทีวีสีและดื่มเหล้ากันเล็กน้อยผมก็ชวนคุณออดและคุณแว่นออกไปหาอะไรกินที่ไชน่าทาวน์ในเมืองแมนฮัตตันคือหัวใจของกรุงนิวยอร์กนั่นเองส่วนตุ๊กและโย่งขออยู่บ้านเพราะวันรุ่งขึ้นต้องเรียนหนังสือคุณออดพาผมไปร้านอาหารจีนยี่ห้อกิมเบกเห็นแล้วตกกระจายเพราะหน้าร้านมีกระดาษขาวสี่เหลี่ยมขนาดกว้างยาวราวฟุตครึ่งเขียนอักษรไทยติดไว้มีใจความว่า ร้านนี้พูดภาษาไทยได้นอกจากนี้ยังมีเมนูเป็นภาษาไทยให้อ่านอีกด้วยแสดงว่าที่ย่านไชน่าทาวน์นี้พวกเซียมตือคือผมและคนไทยที่เคยผ่านนิวยอร์กเอาเงินไปทิ้งที่นั่นเป็นค่าอาหารไม่ใช่น้อย คุณอาจะทานอะไรครับ คุณแว่นถามผมเมื่ออาเฮียคนหนึ่งเดินโต๊ะเข้ามายืนกระมิดกระเมียนคอยฟังคำสั่ง เอาบะหมี่น้ำก็แล้วกันใส่หมูแดงด้วยนะคุณแว่นหันไปบอกบ่อยด้วยภาษาไทย บะหมี่น้ำ3 ชามอาเฮียพยักหน้าแสดงว่ารู้เรื่องพร้อมตะโกนสั่งคนทำครัวเป็นภาษากวางตุ้งเสียงโล้งเล้งเหมือนร้านอาหารแถวเยาวราชไม่มีผิดครู่เดียวบ่อยอีกคนก็จัดตะเกียบและชาจีนอย่างดีใส่ถ้วยมาวางไว้ให้สิ่งที่ผมพิสมัยที่สุดคือซีอิ๊วและน้ำส้มพริกดองซึ่งทำให้รสชาติของบะหมี่ชามนั้นเพิ่มขึ้นอีกแต่อีตอนจ่ายเงินนี่สิผมไม่ชอบซะเลยเพราะแพงหูฉี่คุณรู้ไหมครับว่าเท่าไหร่อย่าเดาเลยนะผมบอกเลยดีกว่าบะหมี่ชามละ35 บาทเท่านั้นเองและยังแถมเสียภาษี 6% ผมเดินตัวปลิวออกจากร้านอาหารเดินเล่นในไชน่าทาวน์อยู่ครู่ใหญ่เพื่อช่วยการย่อยของกระเพาะและดูอีมวยสาวๆตามร้านขายของเป็นอาหารตาขณะเดินผ่านโรงหนังแห่งหนึ่งในย่านนั้นคุณแว่นบอกว่าหนังไทยเคยมาฉายที่นี่ฮะผมอุทานจริงเหรอเขาพยักหน้ามิตรชัยบัญชาพูดกวางตุ้งปลอเลยเรื่องอะไรครับดูเหมือนจะเป็นเพชรตัดเพชรครับ คงเป็นฝีมือเอเจนต์ภาพยนตร์ของฮ่องกงจัดการส่งมาจำหน่ายผมคิด ถ้าหนังไทยเราทุกเรื่องสร้างในระบบ 35 มิลลิเมตรให้มีเนื้อหาสาระดีกว่าปัจจุบันและได้ตัวแทนจำหน่ายที่แข็งๆก็คงแพร่หลายในอเมริกาและยุโรปได้อย่างสบายเพราะพวกฝรั่งก็ชอบดูของแปลกเหมือนกันแต่ถ้ายังสร้างขนาด 16 มิลลิเมตรและไม่เป็นสับปะรดอยู่อย่างนี้อย่าว่าแต่ส่งข้ามน้ำข้ามทะเลไปฉายไกลถึงตะวันตกเลยครับเพียงแค่พม่ามาเลเซียหรือฮ่องกงไต้หวันก็ไม่มีหวังเสียแล้ว ออกจากไชน่าทาวน์คุณออดขับรถพาไปที่ไทม์สแควร์ซึ่งเป็นย่านสัปปดีสีประดนของแมนฮัตตันเพราะมีสิ่งยั่วราคาอยู่ที่นั่นอย่างพร้อมมูลเช่นร้านขายรูปและหนังโป๊ขนาด 8 มิลอีกทั้งถ้ำมองซึ่งเมื่อหยอดเหรียญ 25 เซนลงไปแล้วจะปรากฏหนังสีธรรมชาติผู้ชายกับผู้หญิงกำลังทำสงครามใต้สะดือกันบนเตียงประมาณ 5 นาทีถ้าใครยังติดใจอยู่ก็หยอดเหรียญลงไปอีกเครื่องกลภายในก็จะทำงานโดยอัตโนมัติเปลี่ยนหนังเรื่องใหม่ให้ดูกันจนตาเหล่ ผมหมดเงินไปเยอะเพราะไอ้ถ้ำมองเฮงซวยนี่ในร้านหนึ่งมีตั้งหลายเครื่องและแถวนั้นมีตั้งหลายสิบร้านกว่าจะดูทั่วเงินในกระเป๋าก็เบาไปเป็นกองนี่แหละครับสภาพนิวยอร์กซึ่งเรียกกันว่าเมืองหลวงของโลกเพราะองค์การสหประชาชาติตั้งอยู่ที่นั่นทำให้ผมรู้ว่ามนุษย์เราไม่ใช่จะเจริญทางวัตถุและวิทยาศาสตร์จนถึงกระเพาะไปเหยียบดวงจันทร์ได้เท่านั้นแต่ทางด้านกามารมณ์ก็ยังเจริญตามไปด้วย ระหว่างที่ดูถ้ำมองอยู่นั้นก็เกิดวิปริตคือท้องไส้เริ่มแปรปรวนอาการชักไม่สู้ดีผมกระซิบคุณออดที่ยืนอยู่ใกล้ๆว่าปวดท้องอึ เขาตีหน้ากระเรียกกระลาดแล้วย้อนถามก้าวไหวไหมครับ เมื่อผมพยักหน้าเขาก็สะกิดคุณแว่นให้ออกจากร้านแล้วพาผมไปยังร้านกาแฟฝั่งตรงข้ามซึ่งชั้นล่างเป็นชั้นใต้ดินมีส้วมสาธารณะผมไม่ฟังอีลาค่ายอีลมลงบันไดทีเดียวเชียวพอถึงส้วมก็ผลักประตูเข้าไปในนั้นแต่คุณพระช่วยประตูเปิดไม่ออกเพราะผมไม่ได้หยอดเหรียญจึงต้องล้วงกระเป๋ากางเกงและเหรียญเจ้ากรรมที่มีอยู่เป็นชนิด25เซนทั้งนั้นไม่มีขนาด10เซนเลยผมต้องวิ่งขึ้นข้างบนไปขอเหรียญจากคุณแว่นคราวนี้เปิดประตูสำเร็จแต่ใส่กรไม่ได้เพราะมันชำรุดอาจจะเปลี่ยนห้องใหม่หรือก็สู้ไม่ไหวเพราะกำลังภายในพร้อมที่จะดันออกมาอยู่ลมมารอจึงต้องปลดเปลื้องทุกข์ทั้งที่ประตูปิดไม่สนิทแต่ก็เฮ้อค่อยยังชั่วโล่งอกไปหน่อยถึงกระนั้นก็ยังไม่หมดซวยเมื่อเสียงรองเท้าเบอร์โตๆย่ำพื้นซีเมนต์ดังอยู่หน้าห้องผมใจหายวูบรีบเอามือยันประตูไว้แต่ไม่สำเร็จใครคนหนึ่งผลักประตูห้องเข้ามาหน้าดำปีตัวใหญ่ยังกับตึกเฮ้ย ผมร้องลั่นมันผุบออกไปพร้อมทั้งพูด I'm sorry ผมนึกด่าอยู่ในใจที่ให้หมอนั่นคิดเข้าส้วมฟรีโดยไม่หยอดเหรียญนี่แหละนิสัยเห็นแก่ตัวของฝรั่งที่คนไทยบางกลุ่มชมชอบยกยอปอปั้นจนเลิศลอยยิ่งกว่าพ่อของตัวเองบางคนชูคอหลาหน้าบานเป็นจานเชิงไม่ได้เดินเคียงคู่กับหัวแดงตาน้ำข้าวหรือหัวหยิกหน้าดำเห็นแต่ฟันแถมยังดัดจริตส่งภาษาฝรั่งกับคนไทยด้วยกันซะอีกใครอยากลากแตกเหมือนผมเชิญไปดูได้แถวถนนเพชรบุรีตัดใหม่ใกล้ๆแค่นี้เอง เมื่อเสร็จภารกิจของท้องก็ออกจากร้านกาแฟเดินดูแสงสีไปตามถนนบรอดเวย์จนถึงถนนเลขที่72คุณแว่นหยุดกึกคล้ายเพิ่งนึกอะไรออกอย่างนั้นแหละ คุณอาชอบพันยังว่าไหมครับเขาถามยังไงคุณหลานผมดอกเข้านั่นปีบอเมริกัน เข้าท่างั้นตามผมมา คุณแว่นพาเลี้ยวขวาเข้าถนน72แล้วชี้ให้ดูผู้หญิงกลุ่มหนึ่งซึ่งยืนอยู่บนทางเท้าแม่เจ้าโว้ยผมทองผิวเหมือนหยวกสวยๆทั้งนั้นทุกคนใช่เลยเขาบอกเท่าไหร่มีตั้งแต่12ถึง20เหรียญดำๆมีไหมเขามองหน้าชอบอย่างนั้นเหรอครับก็ไม่เชิงแต่ผมเจ็บใจไอ้มืดเมื่อกี้คุณแว่นขมวดคิ้วมันทำไมครับมันดันเปิดประตูส้วมเข้ามาทั้งที่อะไรอะไรของผมยังไม่เรียบร้อย <laughs> เขาหัวเราะกากแล้วทำไมคุณอาไม่ใส่กรมีเสมอไหร่เล่าเดินมาโน่นสองคนดำปื๋อเลยผมหันไปมองทางนั้นใช่แน่นะรับรองครับคนทางขวารูปร่างดีคุณอาชอบแน่นะผมกลืนน้ำลายเอือกเบื่อผิวขาวเต็มทีแล้วงั้นผมทาบให้ว่าแล้วคุณแว่นก็ปรี่เข้าไปเคียงข้างผมและคุณออดหยุดยืนให้ทั้งสองนางและคุณแว่นเดินผ่านเพื่อสำรวจตรวจดูภูมิศาสตร์ให้เต็มตา ดีนี่คุณออดคลางคนไหนก็ที่คุณอาตีตราจองนั่นแหละแล้วร้านขายปี๊บอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเธอพาไปเอง ผมมองตามกระทั่งคุณแว่นเดินกลับมาพร้อมรายงานว่า12เหรียญรวมค่าห้องบริการดีแค่ไหนคุณอาหมายถึงอะไรต้องถอดเสื้อร่อนจอดแล้วไม่นอนอ่านหนังสือพิมพ์นะ <laughs> เข้าหัวเราะไปเจอเขาที่ไหนครับปารีสผมรับรองที่นี่ไม่มีอย่างนั้นโอเค